สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันต์ฤทัย ชนะค้า ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ Expert Service ประจำสาขา TrueSphere Central Phuket Foresta วันนี้ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ในหัวข้อ แนะนำจุดเด่น Samsung Galaxy Z Flip ห้า ให้น่าสนใจและเห็นภาพอย่างน้อย สาม หัวข้อ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก TrueSphere สวัสดีค่ะ สเฟียนุ่นค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสเฟียนุ่นอีกครั้งนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ สเฟียนุ่นก็ไม่พลาดที่จะมาแนะนำแพ็กเกจโปรโมชั่นหรือผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอีกครั้ง สำหรับวันนี้นะคะ สเฟียนุ่นก็จะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งมีการเปิดตัวแล้วก็มีการเปิดจำหน่ายไปเมื่อไม่นานมานี้ และวันนี้นะคะ สเฟียนุ่นก็อยากจะมาแนะนำนะคะ จุดเด่นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ Samsung Galaxy Z Flip ห้า ค่ะ จุดเด่นแรกนะคะ ที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลย นั่นก็คือหน้าจอนอกนะคะ ที่มีความกว้างและใหญ่ขึ้นถึง สามจุดสี่ นิ้วด้วยกัน ซึ่งถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปพลิเคชันต่างๆ การตอบแชท หรือการไถฟีดก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ด้วยขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถที่จะพกพาได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นกับกระเป๋ากางเกง หรือว่ากระเป๋าบนเสื้อผ้า แม้แต่การพกพาการจับถือก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สำหรับท่านที่ชอบการถ่ายรูปนะคะ ก็เพียงแค่พับหน้าจอในรูปลักษณะนี้นะคะ เพียงเท่านี้คุณผู้หญิงก็สามารถถ่ายเซลฟี่นะคะ ได้กับหน้าจอนอกได้อย่างง่ายดาย สามารถที่จะปรับมุมปรับองศานะคะ ได้ตามต้องการ และนอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปในรูปแบบกลุ่มก็สามารถที่จะรองรับการถ่ายภาพที่ครบองค์ประกอบนะคะ ที่สามารถจับมุมจัดองศาได้เป๊ะตามต้องการอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลนะคะ Snapdragon แปด Gen สอง ที่สามารถประมวลผลนะคะ ได้ทรงพลังที่สุดนะคะ เอ ไอ ประมวลผลได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด และยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ที่มีการใช้งานได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งสามารถที่จะรับฟังเพลงได้ถึง ห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงด้วยกัน และสามารถรับชมนะคะ วิดีโอนะคะ ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกันอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นชิปประมวลผลใหม่นะคะ สำหรับแบตเตอรี่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ที่ชอบเล่นเกม ดูหนัง ดูซีรีส์ หรือว่า YouTube นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานแบตเตอรี่ได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สำหรับสี Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะคะ ก็มีแรงบันดาลใจมาจากสีธรรมชาติค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดมีมาให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีมิ้นท์นะคะ สีกราไฟต์ค่ะ สีครีม แล้วก็สีลาเวนเดอร์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับความจุของ Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะคะ ก็มาพร้อมกับ สอง ความจุด้วยกันค่ะ นั่นก็คือความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่งมาพร้อมกับราคาเครื่องเปล่าที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะคะ ที่มาพร้อมกับราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และทั้งสองราคานี้นะคะ ก็เป็นราคาเครื่องเปล่าที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นของ True นะคะ หากลูกค้า Walk in นะคะ ที่ต้องการมาซื้อเครื่องเปล่าในราคาพิเศษนะคะ ทาง True ของเราก็มีราคาพิเศษให้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม กันยายน และนอกจากนี้นะคะ หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องเก่ามาเป็นเครื่องใหม่นะคะ เราก็มีการรับซื้อเครื่องเก่านะคะ ซึ่งให้ราคานะคะ on top สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะนะคะ หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายต้องการที่จะสอบถามโปรโมชั่นแพ็กเกจเพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามสเปค หรือว่าการใช้งานเพิ่มเติม สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่สเฟียนุ่น และสเฟียท่านอื่นๆ ได้ที่ TrueSphere Central Phuket Foresta สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ Samsung Galaxy Z Flip ห้า ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้ใช้งานสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ และสำหรับวันนี้นะคะ สเฟียนุ่นก็ขอจบการ live demo เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ